เพิดนายเครนถล่มคนขับกระเด็นดับขณะแผ่นดินไหว เพิดหน้าเครนถล่มลงมาจากตึกสูงคนขับกระเด็นออกเสียชีวิตขณะเกิดเหตุแผ่นดินไหว จากกรณีเมื่อเวลาประมาณ 13:20 น.วันนี้ 28 มีนาคม เกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด 8.2 แมกนิจูดความลึก 10 กิโลเมตร โดยมีจุดศูนย์กลางอยู่ในประเทศเมียนมาตามรายงานโดยกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงเวลาประมาณ 14:35 น.โดยเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้ส่งแรงสะเทือนถึงประเทศไทยหลายพื้นที่รวมถึงกรุงเทพประชาชนในหลายพื้นที่สามารถรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนรวมถึงเป็นเหตุให้ตึกสูงแห่งหนึ่งใกล้ตลาดนัดจตุจักรซึ่งอยู่ในระหว่างการก่อสร้างพังถล่มลงมา ขณะเดียวกันในโซเชียล X ก็มีผู้ถ่ายคลิปขณะเครนถล่มลงมาจากตึกสูงที่กำลังก่อสร้างโดยระบุข้อความว่าคนขับเครนกระเด็นออกมาเลยขอให้ทุกคนปลอดภัย ขณะเดียวกันก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นระบุว่าคนบนเครนเป็นหลานน้าข้างบ้านเราค่ะแฟนเขาโทรมาบอกน้าว่าเสียชีวิตแล้วค่ะน้าแกร้องไห้หนักมากเลยค่ะ แกบอกเคลียร์งานเสร็จจะไปหาอยู่ไปรอรับศพค่ะ